ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องอดิศรฟาร์มช่องที่แล้วแล้วก็ช่องบ้านบ้านจำปาดงเหนือนะครับ ตอนนี้ก็มีนางรำมารำในช่วงบ่ายนะ เอฟ ซี นะฮะแดดกำลังร้อนเลยนะครับ นางรำจากกกอกเองนะครับ นำโดยคุณย่าอาชิแล้วก็แม่พีนะครับแอดเบนนะครับนะ ในส่วนของการสร้างองค์พ่อปู่นะครับ โอ้โห งานเดินเร็วมากเลยนะครับ ทำการฉาบในส่วนหางนะครับ ได้สองส่วนแล้ว แล้วก็ส่วนที่สามโอ้สามส่วนแล้ว เอฟ ซี นะฮะ สามส่วนแล้วนะครับในการ อ่าสร้างองค์พ่อปู่นะครับ อ่า ตอนนี้ในส่วนของบริเวณพื้นที่กันบ้างเนาะ นี่ปูผ่องมานะครับ เอฟ ซี นะอยู่ในร่มนะปูสวัสดีครับ อ่าปูพองก็ขี่รถน่าจะเพิ่งมาหรือเปล่านะ เอฟ ซี ปูพองอยู่ในร่มนะ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ ลุงพลก็กำลังทำการปรับไถปรับพื้นที่นะครับ เอฟ ซี นะ กำลังดูแลพื้นที่ ในส่วนของห้องน้ำห้องท่า โอ้โห นะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาอัปเดตกันนะครับนะ ในลานแห่งนี้นะครับเนาะ ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็เครื่องเสียงก็นี่ครับใช้รถของคุณย่าอาชินะครับ ในการเปิดเครื่องเสียงนะครับ อ่า สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ล่าสุดนะฮะในช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ช่างพงจะทำอะไรนะฮะมีนั่งร้านนะฮะ นะมีนั่งร้านมา โอ้ อ่ามาดูนะครับ แม่น้องมาต่อยถือร่มแดงมาแล้วนะฮะวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม แดดร้อนเป็นตะวินแดดมากเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ได้ยินเสียงมาจากครัวกลางนะฮะเนาะสวัสดีช่างพงครับผมสวัสดีครับพี่แดงครับนายช่างใหญ่ของเรานะฮะช่างใหญ่
นู่นลูกน้องผมเนี่ย
โอ้แม่นบ่ครับ
เออนู่นลูกน้อง
โอ้ ในส่วนของครัวกลางนะตอนนี้
ให้ให้ผมทำแล้วทีไรแกก็ต้องมาเก็บงาน
โอ้ <laughs> สรุปก็คือให้ทำก่อนแล้วก็มาเก็บงานนะฮะ คึกครื้นอยู่ครัวกลางนะ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตกันเนาะในส่วนของห้องน้ำนะครับ
โอ้ไม่เห็นพี่มา
ในส่วนของลานหลวงพ่อปู่ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังทำในส่วนของคอนะครับ เอฟ ซี นะฮะ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับถ้าทำตรงนี้เสร็จก็ โอ้ ก็เราก็จะคงจะเห็นการปั้นเกตในต่อไปเนาะ ช่างทำงานเร็วมากเลย เอฟ ซี
พี่ออกรถใหม่ป้ายแดง พี่ออกใหม่ ไปเซ็นเอาเซ็นก็ได้เหรอ เดี๋ยวผมไปเซ็นรถไถกันนะ
โอเค
อ้าว บอสมา อ้าว รถยึดรถใครมาเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ครับ ผมว่าบอสต้องซื้อไว้คันหนึ่งแล้วล่ะ อืม แล้วก็ให้พวกผมใช้รอ <laughs> โอ้โห ดู ดูของพี่ชัยซะก่อนนู่นๆนะฮะ รถจักรยานไฟฟ้านะ โอ้โห อ่า ช่วงนี้เป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับ จักรยานไฟฟ้า ล่าสุดข้างหน้าผมนี่ครับ คันสีเหลืองๆนี่ครับ อ่า คลิปปังมากนะ เมื่อคืนนะ นะ เอารถจักรยานมาส่งจากสกลนครนะฮะ สองคันสีเหลืองกับสีส้มนะฮะ มีของแถมกระเป๋าหลุยด้วยนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวทยอยลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านชมกันเนาะ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ช่วงบ่ายก็นั่งคุยกันนะฮะ อยู่ที่ ศาลานะครับ ช่วงบ่ายอากาศร้อนนะ เอฟ ซี นะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ครับ